อันนี้ก็คือ3ชิ้น อันนี้ก็คือชิ้นที่1นะคะสีขาวค่ะ ไฟค่ะ น่ารักมุ้ย มาอีกหนึ่งอย่างนะคะ มีมาใหม่อีกหนึ่งอันนะคะ เรือใบ slipper ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรจำไม่ได้เลยว่าสั่งอะไรไปบ้าง อ๋อ รู้แล้วว่ามันคืออะไร มันคือไฟโรเซ่นะคะทุกคน ไม่รู้ซื้อมาทำไม มาอีกหนึ่งอย่างค่ะทุกคน นึกว่าจะใหญ่กว่านี้อะ มาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นค่ะทุกคน ม่านสีเทานะคะ ซื้อผ้าม่านมาแต่ผ้าม่านยาวไม่ถึง ตอนนี้นะคะก็มีพัสดุมาอีกหนึ่งชิ้นนะคะโอ้โห อันนี้คือแบบใหญ่มาก มันคือโต๊ะนั่นเองจ้ะ เอาหัว แม่ เนี่ย วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป room tour นะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 8:36 นะคะ ก็ตอนนี้ ปกติต้องตื่นตอน 8:10 น.แล้วก็ลุกไปอาบน้ำเข้างาน 9 โมงอะไรก็คือตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านตัวเองนะคะ บ้านอยู่ห่างจากที่ทำงานประมาณ 10 นาทีหรือ 15 นาทีประมาณนี้ไม่เกิน แต่ว่า โควิดมันแบบว่าน่ากลัวมาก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 คือแถวบ้านนะคะมีรถมารับอะไรเงี้ยมันบ่อยครั้งขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยความที่แบบเจ้านายก็เหมือนว่าจะเป็นห่วงก็เลยแบบให้มานอนที่ออฟฟิศนะคะซึ่งที่ออฟฟิศเนี่ยมันเป็นกึ่งออฟฟิศกึ่งแบบว่าบ้านนะคะมีห้องนอนเยอะก็เขาจะพามา room tour นะคะ room tour ในที่นี้ก็คือการแบบดูของกระจุกกระจิกในห้องมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกมันก็แค่แบบ มีมุมวางของมีมุมวางแขวนเสื้อมี โต๊ะ เครื่องแป้ง แล้วก็มีเตียงนะคะทุกคนแล้วก็มีแบบ โต๊ะวางของอะไรแค่นั้นไม่ได้มีอะไรเยอะแยะแต่ก็คืออันเนี้ยคือมันเป็นหนึ่งในความตั้งใจที่แบบว่าจะเรียกว่าไงอะคือปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบซื้อของ ไม่ค่อยชอบซื้อของกระจุกกระจิกเข้ามาอะไรอย่างนี้แต่ว่าด้วยความที่แบบพอจะมาอยู่ออฟฟิศใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่อีกนานแค่ไหนอาจจะอยู่แบบนานมากอะไรอย่างนี้เราก็เลยซื้อของกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกที่แบบว่า เหมือนจะจำเป็นแต่ก็ไม่จำเป็นอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนขี้เกียจ อันนี้ก็ขี้เกียจเราจะมาเริ่มกันที่มุมนี้กันนะคะมุมนี้คือมุมที่แบบเก็บของวางของไม่ได้แบบจะเอาไว้ ทำอะไรทั้งนั้นก็คือเก็บของล้วนๆนะคะอันนี้เป็นตะกร้าผ้านะคะอันนี้เป็นกระเป๋าที่ใช้นะคะและทีนี้คือวันนั้นมันเปียกฝนเราก็เลยเอาออกไปซักตากมาแล้วก็เพิ่งเอาเข้ามา แล้วก็อันนี้นะคะเป็นแบบ หนังสือภาษาเกาหลีที่ปกติจะเอาไว้ที่บ้านเอามาที่นี่นะ แต่ก็ไม่ได้อ่านไอ้สัส <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะเป็นทิชชู่เปียกนะคะเผื่อแบบใช้ฉุกเฉินคือเรามีทิชชู่เปียกทั้งหมด3อันอันนี้เอาไว้แบบ เผื่อพกออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้ก็เลยตั้งไว้ข้างบนอันนี้เป็น refill ของแอลกอฮอล์นะคะที่แบบว่าเพิ่งซื้อมากลิ่นหอมมากทุกคนส่วนอันนี้เป็นน้ำเอาไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ต้นไม้ก็คือต้นนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นมุมแมสนะคะนี่คือแมสที่คิดว่าเวลาออกไปข้างนอกก็จะใส่ซองออกไปซองมันทุเรศนี้ก็จะเป็นมุมแขวนแบบ หมวกกรุบนี่ก็คือมุมแบบเสื้อผ้านะคะก็คือเสื้อผ้ามีน้อยมากส่วนมากจะเป็นสีดำเห็นปะไอสีสีนี่คือแบบโชคดีได้มาอยู่เฉยๆหรอก อันนี้ก็เป็นแบบมุมเสื้อเชิ้ตนะคะอันนี้เป็นแบบคาร์ดิแกนตัวโปรดนะคะทุกคนยี่ห้อ Eater นะคะก็คือแบบน้องน่ารัก เผื่อใครไม่รู้ว่าน้องน่ารักคือน้องน่ารักมากน้องเป็นคาร์ดิแกนที่แบบน่ารักมากใส่แล้วรู้สึกแบบ เออปังว่ะเออแบบไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนวิตามินซีนะคะทุกคนเคยกินไหมคะ ก็ซื้อมาเพราะว่าเขาบอกว่าช่วงนี้ให้กินวิตามินเยอะๆอันนี้ก็จะเป็น kit นะคะวิดีโอ kit ของ Treasure อันนี้ก็จะเป็นแท่งไฟนะคะเปิดได้อยู่นะทุกคน อันต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบอัลบั้มนะคะและอันนี้นะคะก็เป็นแบบที่สะสมการ์ดนะคะทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นของ X1 ใช่ไหมคะนี่เป็นแบบอัลบั้มเต็มนะคะของ The First Step นะคะแล้วเนาะอันนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะคะสำรองแล้วก็ต่อมานะคะจะเป็น Apple Watch นะคะวางไว้ไม่ได้ชาร์จแบตจากกระเป๋าตังค์อันนี้เป็นน้ำหอมของ Zara นะคะซึ่งจะหมดแล้วอันนี้เป็นน้ำหอมของ ยิมแซงนะคะมันมีชื่อซันอยู่ลีแจวอน เป็นชื่อที่ตัวเองกระแดะตั้งขึ้นมานะคะตามแบบวันกงวันเกิดนะคะแบบเผื่อ ให้เพื่อนๆเกาหลีเรียกได้นะคะซองเงินนะคะที่แบบว่าเวลาออกไปข้างนอกแล้วแบบต้องไปส่งของอะไรเงี้ยก็จะใส่เงินในซองนี้ไป สกินแคร์เอยอันนี้เป็นเดตตอนะเป็นแอลกอฮอล์นะคะก็คือเหมือนเอาไว้ฉีดเวลาแบบรู้สึกอยากทำความสะอาดส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็นที่บำรุงผมก็จะมี2ยี่ห้อนี้นะคะ คือ Free and Free นะคะกับแบบ Sunsilk นะคะ ก็คือไม่รู้ว่าอันไหนดีสุดแต่ก็แบบ ใช้ทั้ง2อันนะคะอันนี้เป็นแบบ body spray ของ Zara นะคะหวานแบบหวานไม่ไหว พี่อ๋อมให้มานะคะ อันนี้เป็น Lily by Lay นะคะ เป็นแบบลิป เหมือนแบบเป็นแตงโมมั้งสักอย่าง อันนี้เป็น Dior นะคะ Dior อันนี้ก็คือแบบ ดื้อนะทุกคน คือมันเหมือนแบบสีปากเราเลยจำน้องชื่อว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่า เป็นสี667นะคะ ถ้าใครอยากซื้อก็ไปซื้อนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ Yves Saint นะคะ อันนี้ก็ดีนะคะ สีเหมือนสีปากเหมือนกัน คือดูเหมือนแพ็กเกจมันจะดูเหมือนแบบสีรุนแรงใช่ป่ะ แต่พอทาออกมาสีมันสีปากเลยทุกคน คือมันดีมากเนี่ย ตอนซื้อก็คือถามเขาแค่ว่าแบบ อันไหนคือสีที่นิยมสุดคะอะไรอย่างงี้ต่อไปนะคะ เราจะมาดูนี่กันเลย อันนี้เป็นเหมือนแบบที่ปัดแก้มปะซึ่งแบบว่าก็ไม่ได้ใช้นานแล้วแหละ แต่ว่าหยิบมา ต่อไปนะคะจะเป็น 3CE นะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็คือแบบภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่ากูซื้อมาจากเกาหลีไม่หมดสักที เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ปกติเป็นคนไม่ได้แต่งหน้าอะไรขนาดนั้น แต่ว่าซื้อมาตอนนั้นเพราะว่าแบบ เห็นว่ามันแบบ คือด้วยความชอบสีมัน เป็นคนชอบสีนีออนอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ สีมันดีมากเลยทุกคน เห็นอย่างนี้คือแบบถ้าทาตาคือติดทั้งวันแบบติดไม่ไหว แต่เนี่ยอยู่มาแบบนี่น่าจะเข้าปีที่3หรือปีที่4แล้วนะคะ จากการไม่ได้ไปเกาหลีนะคะ แต่มันเป็น limited edition ทุกคน คือมันไม่มีแพคเกจจิ้งนี้แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าโทนสีน่าจะยังมีอยู่ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันคือแบบอะไรเนี่ย ดู ส่วนแป้งนี้นะคะ เป็นของ Skin Food นะคะ ซึ่งตอนนั้นก็ไปแอบ ไม่ได้แอบ เขาเรียกว่าไปซื้อจากเกาหลีนะคะ คือเกาหลีเขาขายแบบ1 2 3 เป็น3ตั้งอะขึ้นมา แล้วก็แบบราคาถูกมากก็เลยซื้อมา มันหอมมากนะคน มันเป็นแป้ง แต่เป็นแป้งกลิ่นพีชหอมมาก ส่วนอันนี้นะคะ เป็น cushion ของ Innisfree นะคะ คือเคยซื้อแบบ refill มาเติมแล้ว แล้วทีนี้ก็แบบไม่ได้แต่งหน้าทุกคน แต่คือที่เอาทุกอย่างที่เอามาที่นี่คือเอามาวางไว้เฉยๆนะทุกคน อันนี้คือไม่ได้แต่งหน้านานมาก คือมันดีตรงที่ว่ามันสามารถแบบซื้อ refill มาใส่ได้เลย ทุเรศปะล่ะ ทุเรศ ประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนในเก๊นะคะ มันก็จะ peak ขึ้นมานิดนึงตรงที่ว่าเราจะมี <laughs> ราเมน มาม่านะคะ แล้วก็ถุงผ้า แล้วก็กระเป๋านู่นนี่นั่น อันนี้เป็นแบบ Nestea <laughs> คือซื้อมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้กินก็เลยเอามาไว้ที่นี่นะคะทุกคน แต่ว่าเอามาที่นี่ก็คือไม่ได้กินเหมือนกันจ้า ต่อไปนะคะ เป็นมุมแบบใต้เตียงนะคะ ใต้เตียงก็จะมีรองเท้านะคะ ที่แบบเรา lover อันนี้คือคู่ที่มีอยู่นะคะ เพราะว่าปกติแล้วใส่รองเท้าแตะมาทำงานก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าที่เอามาที่นี่ก็คือแบบเผื่อออกข้างนอก เผื่อแบบ ต้องไปแบบที่ที่ต้องแบบดูสุภาพเรียบร้อยก็เลยแบบเอามาด้วยนะคะ ซึ่ง I love Van ปะล่ะ เขาจะมาเปิดกรุเลยแล้วกัน ไหนๆก็ room tour แล้วก็เปิดกรุของตัวเองด้วยแล้วกัน มาให้ดูแวนกันนะคะ คู่แรกนะคะ ที่แบบซื้อมาที่เกาหลีนะคะ ตอนที่ไปเกาหลีซื้อมาพร้อมกัน2คู่ก็คือคู่แบบนี้นะคะ ด้วยความที่เราเป็นคนชอบแบบ ตรงส้นอะต้องบางแล้วมันคือเราเป็นคนขาสั้นใช่ป่ะเราต้องใส่ตรงส้นบางแล้วมันจะดูแบบโอเคอะไรเงี้ยแต่ที่เหยียบขนาดนี้เพราะว่า คือรู้สึกว่าแบบการที่ต้องมานั่งใส่ตรงส้นมันแบบหงุดหงิดอะมานั่งหงุดหงิดเวลารีบๆหรือว่าอะไรเงี้ยก็เลยเหยียบแม่งเลยเพราะว่าคู่นี้เคยเป็นคู่รักมากๆรอบหนึ่งไปแล้วนะคะ แต่ว่าทีนี้เราก็ต้องแบบ มันก็ต้องใส่อะนะทุกคนเราก็เลยแบบ ยอมเหยียบน้องก็สงสารน้องเหมือนกันแต่ก็แบบนะคู่ต่อไปนะคะ เป็นคู่นี้นะคะ คือเป็นคนชอบอะไรเดิมๆไว้ทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมกูถึงแบบไม่มีรองเท้าแบบอื่นเลยอะไรเงี้ย อันนี้นะคะก็คือผัดบุกน้ำลุยไฟกันมาพร้อมๆกันกับคู่สีและคู่แรกนะคะ แต่คู่นี้จะยังไม่กล้าเหยียบส้นไม่ใช่ไม่กล้าเหยียบส้นก็คือยังพยายามรักษาความแบบ ส้นหลังของน้องไว้อยู่อะไรอย่างงี้แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่เคยซักเลย แต่คือแบบสภาพมัน ก็ทุเรศอยู่นะ อันนี้ก็เป็นอีกคู่นึงนะคะที่ Lover ซื้อมาพร้อมกันกับคู่เมื่อกี้ต่อไปนะคะ คู่นี้นะคะ คู่นี้คือซื้อใหม่เมื่อแบบ เดือน2เดือน3เดือนที่แล้วแต่ว่าไม่ได้ใส่ เหมือนกันปะเดจาวูป่ะทุกคน <laughs> เหมือนคู่เมื่อกี้ป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือมันเหมือนกันแต่ว่าขอบข้างหน้าเนี่ยจะไม่เหมือนกันจะมีขอบข้างหน้านี้มาเพิ่ม แล้วก็ ความ detail ตรงนี้นะคะ น้องจะนุ่มขึ้นนะคะ จากตอนแรกที่แบบน้องจะแข็งๆกระด้างกระด้างตรงนี้น้องจะนุ่มขึ้น เป็นไง แล้วก็แบบลวดลาย มันจะมีแค่ตรงนี้แหละที่เพิ่มมาเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยเพิ่มมา มันจะดูแบบแตกต่างแค่นั้นนะคะ ทุกคน แต่ว่าคือด้วยความที่ love ความขอบบาง ก็ซื้อมาจ้ะ ฝากเพื่อนซื้อจ้ะ ที่ไทยไม่มีนะจ๊ะ รุ่นนี้ที่ไทยไม่มีนะคะ ต้องซื้อที่เกาหลีนะคะ ทุกคน ต้อง pre จากเกาหลีมาเท่านั้นนะคะ คือมันดื้อมากจริงๆ คือถ้าไม่ดื้อกูไม่ซื้อมาขนาดนี้หรอก จริงๆ คู่ต่อไปนะคะ เป็นแบบว่า Converse Chuck นะคะ ก็คือแบบเก่าแล้ว มันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นอันที่จริงซื้อมาแบบน้องไม่กี่เดือนเอง คือน้องแบบน่ารักมากตรงที่ว่าแบบสมมติว่าตอนนี้ทุกอย่างเป็นสีขาวแล้วทุกคน คือแบบเหมือนยังไม่ได้ใส่มาเลยเลย <laughs> แกล้งๆนี่คือความแบบ detail ตรงนี้ชอบมากแบบ ความแบบเย็บตรงขอบเนี่ยคือแบบเท่อะคือแบบแม่งน่ารักมาก มันดูแบบตะมุตะมิอะไรเงี้ยนี่ใครเขาผูกเชือกกันอย่างเงี้ยกูเองจ้ะ
อันนี้ก็คือคู่ล่าสุดนะคะที่ซื้อมานะคะ จากตอนแรกที่บอกว่าชอบเหยียบส้นใช่ไหมคะ ก็เลยตัดปัญหาซื้อแบบคู่ที่ไม่ต้องแบบมีส้นให้เหยียบเป็นไง อันนี้เป็นคู่ใหม่นะคะที่เพิ่งเอามา
ก่อนหน้านี้เขาเคยใช้Adidas Stan Smith แล้วใช่ไหมคะ มีอยู่2สี แล้วก็มี Adidas แบบสวมเป็นไม่ค่อย love ก็เลยแบบ ขายทิ้งไปให้คนอื่นไปอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็เลยมีเหลืออยู่แค่นี้นะคะ ที่เหลือคือโละออกไปหมดแล้ว มาต่อกันที่มุมเก็บของวางของกุ๊กกริปนะคะ คือโต๊ะเพิ่งได้มา อย่างโต๊ะนี้นะคะ ก็คือซื้อมาในราคาที่ถูกมาก 96 บาท น้องก็น่ารักอยู่นะ แบบมีมุมให้วางแก้วน้ำอะไรเงี้ย แต่ว่านี่ไม่มีแก้วน้ำมีแต่กระติกน้ำแล้ววันวางใส่ไม่ได้ อันนี้เป็นลำโพงนะคะลำโพงนี่ดีนะ แบบว่าก็ดีอ่ะก็เอาไว้เปิดเวลาแบบ อยากฟังเสียงดังๆอะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นเทียนหอมนะคะ ของร้านนี้นะคะ คือมันแบบหอมมากกลิ่นแบบ Jo Malone อันนี้เป็นอันนี้เอาไว้กินอันนี้นะคะ อันนี้เป็นกระติกน้ำที่เอาไว้กินนะคะ อันนี้เป็นทิชชู่เปียกนะคะ อันนี้เป็นไหมขัดฟันนะคะ ส่วนนี้เป็นไฟโรเซ่นะคะ ซึ่งกูไม่รู้ว่ากูซื้อมาทำไม แต่ก็แบบเห่อมาก แบบเปิดไฟตอนกลางคืน เดี๋ยวเราจะมาให้รีวิวตอนกลางคืนให้ดูอีกทีนะคะ แล้วบนเตียงนะคะ เราก็จะมีแบบโทรศัพท์จ้ะ แล้วก็หูฟัง แล้วไฟนี้นะคะ ไฟนี้จะเอาไว้เปิดตอนกลางคืนนะทุกคนแบบ ตอนนอนอะไรเงี้ย มันจะช่วยแบบ
คือไฟข้างบนมันแบบแสบตามาก อันนี้เปิดแล้วก็แบบตั้งไว้บน หัวนอนอะไรอย่างนี้ก็คือจะช่วยได้ ต่อมานะคะเป็นอันนี้เหมือนแบบเป็นที่ดับกลิ่นอะหอมมากของ Jumbo Joe ทุกคน คือมันหอมหวานมากเราเอาตั้งไว้หัวเตียงเพราะเราอยากให้มันแบบในห้องมีกลิ่นหอมอะไรอย่างนี้ ต่อมาจะเป็นมุมเตียงนะคะ ที่ยังไม่ได้พับยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คืออันนี้เป็นผ้าห่มน้อยนะคะ อันนี้เป็นหมอน อันนี้เป็นน้องฉลาม น้องหลามเก่าแล้ว แล้วก็มีน้องไอรอนแมนนะคะ ส่วนข้างๆนั้นก็คือแบบว่า กระเป๋าลากนะคะ แล้วก็กระเป๋าสะพายนะคะ ที่เอาวางไว้ เพราะว่าแบบไม่รู้จะเอาวางตรงไหนก็เอาเสียบไว้มุมข้างๆนั้น แล้วก็อันนี้ก็คือผ้าห่มนะคะทุกคน ส่วนตอนนี้ก็คือ ชาร์จไปสำรองกูมาชาร์จแบต เดี๋ยวเราจะขยับให้ดูมุมกว้างๆนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มันเตียงประมาณแบบ 3.5 ฟุตหรือ 3.5 เอ้ยหรือว่า 3 สักอย่าง ประมาณนี้ อันนี้เป็นพัดลมไอน้ำนะคะทุกคน คือแบบเป็นภาษาจีนล้วนกูต้องใช้ความสามารถขนาดไหนในการแบบอ่าน ก็คือเปิดเพิ่มระดับ1 2 3อันนี้ก็คือแบบเป็นการวนน้ำขึ้นมาใช้อะไรอย่างนี้ ส่วนนี้ก็คือการแบบเปิดสาย slipper อันนั้นนะคะ ก็ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ก็คือราคาไม่แพงทุกอย่างในนี้ซื้อมาราคาไม่แพงหมดเนี่ยพรมเป็นพรมแบบนิ่มๆ คืออันที่จริงอ่ะตั้งใจจะซื้อใหญ่กว่านี้ แต่ว่า ตอนนั้นคำนวณไม่ถูกว่าควรจะซื้อขนาดไหนนี้ก็เลยซื้อ ขนาดนี้มานะคะ อันนี้ก็เป็นการแบบ room tour ห้องตอนเช้านะคะแต่ตอนกลางคืนเราจะมารีวิวความแบบตอนเปิดไฟแล้วความแบบตอนเปิดไฟแล้วว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วนตอนนี้เราต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนละ มาแล้วนะคะสิ่งสุดท้ายที่แบบสั่งไว้ นี่เป็นเก้าอี้นะคะเอาไว้แบบว่านั่ง อ่านหนังสือ อ่านหนังสือได้ไหมสัก นี่กูถามจริงดิ สรุปเก้าอี้เนี่ยอันนี้สีฟ้าหรือสีขาว กูอ่านบอกอะไรมาแต่มันคือแบบ สรุปเป็นสีอะไร ซื้อมาแต่ละอย่าง ดีๆทั้งนั้นไอ้เหี้ยเอ้ย นี่นะคะ อุ้ยเหี้ยเดี๋ยวแตก ที่เราตั้งใจจะวางผ้าห่มนะคะ ไม่รู้ว่าเอาอะไรไว้บนอะไรล่ะ อันในองค์พง ประมาณนี้นะคะทุกคนที่แบบแพลนไว้ว่าจะมา ถือวางด้วย แม่ เนี่ยล่ะ มีหมอนด้วยหมอนน้อยๆ เอาไว้รองหลังจ้ะ ดับเยเค คือควรวางไงดี หนึ่ง สอง สาม ว้าว มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะคะ คนละ feel กับตอนที่แบบว่าตอนเช้าอะไรอย่างนี้ คือถ้าจุดเทียนตรงนั้นหน่อยตอนกลางคืนก็จะแบบหลัวอยู่
가는 날이 장날이고 밖에 뾰루지가 나면 바로 그날이다.
ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการที่ย้ายมานอนที่ออฟฟิศนะคะ แล้วก็แบบการจัดห้อง blah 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 อะไรอย่างนี้นะคะ
안녕.